จดทะเบียนเทคนิคที่มีเพียง อะโทมี่ แอบโซลูท เซลแอคทีฟ สกินแคร์ เท่านั้นที่ได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง จังหวัดยองชิว รางวัลเซจงแดวัง ผลิตภัณฑ์ที่กำลังเติบโตอย่างสวยงาม รางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง จังหวัดยองชิว การรับประกัน เอ็น อี พี รางวัลเทคโนโลยีที่ได้รับการจดทะเบียนจนได้ก้าวเป็น Triple Crown ล่าสุดของวงการเครื่องสำอาง ทางด้านเทคโนโลยี ด้านการแบ่งแยก ด้านเครื่องสำอาง ด้านเศรษฐกิจ ด้านความแน่นอน ทั้งหมดนี้ล้วนได้รับการยอมรับแล้ว
เป็นสุดยอดเกียรติยศของเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับในแวดวงเครื่องสำอาง ล่าสุดได้รับรางวัลเซจงแดวัง ซัมซุง แอล จี สำนักงานวิจัยพลังปรมาณูแห่งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทชั้นนำหรือหน่วยงานของรัฐ เทคโนโลยีของ Absolute ทำให้สามารถยืนเคียงไหล่เทียบเท่าได้ เทคโนโลยี Anti-Aging ทำให้เป็นแบรนด์สกินแคร์ที่ยอดเยี่ยม